สวัสดีครับ ดี ไอ วาย Channel ครับ ดี ไอ วาย Channel ออกบ้านมาฝากครับ บ้านทรงโมเดิร์นครับ หลังนี้นะฮะ พื้นที่ใช้สอยนี่ถือว่าอยู่ที่ สี่สิบห้า ตารางเมตรครับ ราคา หกแสน ครับ ดี ไอ วาย Channel มาฝากครับ อ่านี่ระเบียงครับระเบียง บ้านหลังนี้ครับหน้ากว้าง หก ลึก เจ็ดเมตรห้าสิบครับ หก ลึก เจ็ดเมตรห้าสิบ นี่ฮะท่านผู้ชม นะฮะโครงสร้างโครงสร้างเป็นเหล็กฮะ เหล็กชุบกันวาไนท์ฮะ ตัวเรือนเป็นไม้ครับท่านผู้ชม สามเสาหน้าเป็นเสากลมครับ ไม้ที่ใช้มีไม้เต็งมาเลครับมีไม้นาคบุตรครับ นี่ฝั่งด้านหลังครับของตัวบ้านนะครับ ระเบียงสองเมตรนะครับสองเมตร ห้องครัวห้องครัวกับห้องน้ำก็สองเมตรสองเมตรเนี่ยห้องครัวยาวกว้างนะสี่นะ ห้องน้ำสองคูณสองครับ ห้องครัวสองคูณสี่ครับ ห้องรับแขกและห้องนอนครับสามเมตรห้าสิบคูณ สามเมตรครับ นี่ฮะลงสีไว้แล้วหลังคามุงด้วยเมทัลชีตนะครับ นี่ท่านผู้ชมดูครับ ฝนจะตกแล้วครับฝนจะตกวันนี้ ดี ไอ วาย Channel มาฝากครับ ข้างหน้านะฮะช่วงหน้าช่วงกลางก่อนช่วงกลางเนี่ยสูงประมาณเจ็ดสิบเซนครับ ช่วงหน้าเนี่ยประมาณหกสิบ ช่วงหลังก็หกสิบก็จะดูว่าต่างระดับนะดูจากเสา อ่าเสาของ โครงสร้างนะครับนี่มีบานประตูเปิดมาตรงระเบียงด้วยครับทำลูกเล่นนะตรงนี้นะ นะฮะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในนิดนึงครับ ดี ไอ วาย Channel มาฝากมานั่งหนึ่งตัวสามเมตรด้านหน้าแล้วก็ที่เหลือเป็นลูกกรงนะครับนี่ลูกกรง การลงสีก็ อย่างที่เห็นนะครับพื้นเนี่ยยังไม่ได้ขัดนะฮะ ขัดแล้วลงสีครับบันไดสามขั้นนะข้างหน้าสูงหกสิบเซนประมาณนี้ครับ ขึ้นมาถึงก็เจอระเบียงครับขนาดสองเมตรคูณหกเมตรครับ ฝ้าเพดานตีเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับสองหลุมนะนี่หน้าห้องนะ ประตูหน้าต่างบานสไลด์นะครับมีประตูด้านข้างนะที่เปิดปิดเปิดนะ หกคูณเจ็ดเมตรห้าสิบครับสี่สิบห้าตารางเมตรราคาหกแสนครับ นะมานั่งข้างหน้าครับ อันนี้บอกก่อนว่าระเบียงนี่สองเมตรนะครับ ห้องครัวก็สองเมตรห้องครัวสองคูณสี่ระเบียงสองคูณหก ส่วนห้องรับแขกนี่ห้องรับแขกครับท่านผู้ชมบานประตูสไลด์นะฮะบอกก่อน ผมสไลด์ดูนะฮะนี่ฮะ ดี ไอ วาย เอามาฝากครับท่านผู้ชม สไลด์ซ้ายขวา ลายไม้นาคบุตรกับไม้เต็งมาเลนี่ลายสวยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็ สามเมตรห้าสิบครับคูณสามเมตร ฝ้าเพดานนะ ใส่ระบบไฟไปแล้วนี่ห้องนอนนะประตูสไลด์นะสามเมตรห้าสิบคูณหกเมตรอ่ะสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรพูดผิดนิดนึง เนี่ยครับฝ้าเพดานนะ นี่ฮะ ห้องนอนกับห้องรับแขกนี่เท่ากันนะ มาข้างหลังครับข้างหลังก็มีห้องครัวครับ ขนาดสองเมตรคูณสี่เมตรครับ นี่ห้องครัวครับ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยครับสองคูณสองเมตรครับนี่ห้องน้ำปูกระเบื้องให้เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอเคครับมีหน้าต่างระบายแสงเนี่ยเขาใส่กระจกให้ฮะ ดี ไอ วาย ขอบคุณมากที่ดูคลิปครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้มาอำเภอนาบอนจังหวัด นครศรีธรรมราชอีกแล้วครับเลยเอาบ้านมาฝากครับวันก่อนเขาไม่ได้ลงสีผมก็ถ่ายวันนี้มาลงสีแล้วถ่ายใหม่ อันนี้ไม่ว่านะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ